สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ก่อนที่จะออกไปทานข้าวเย็นหรือว่าข้าวมื้อไหนก็แล้วแต่นะคะ ก่อนทานข้าวหรือว่าระหว่างฟัง ฟังระหว่างทำงานหรือทานข้าวก็ได้นะคะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณเรามาดูมาซองเบิงพลังงานจากไพ่นะคะ สุ่มนะคะ ใบแรกนะคะถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ใบแรก Devil ค่ะ ผู้ชายผู้หญิงเกิดเดือนมกราคม ผู้ชายผู้หญิงเกิดราศีมังกรนะคะ อยากบอกคุณว่าเธอเราอยากจะถามเธอว่าเธอจดจำเรื่องราวในอดีตระหว่างเรากับเธอได้ไหม เหตุการณ์วันนั้นที่เรามีกันและกันเธอยังจำได้ไหม ถ้าบอกคุณได้ในวันนี้เขาอยากบอกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ส่องเธอไม่หยุดเลยนะ ส่องตลอดเวลาส่องแล้วส่องเล่าเฝ้าแต่ส่อง ตอนนี้นะคะ พลังงานของคนคนหนึ่ง Devil ราศีมังกรอยากบอกว่าคิดถึงจังเลยค่ะ ห้วงลึกของจิตวิญญาณ ห้วงลึกของความทรงจำ ยังไม่เคยลืมคุณเอาออกจากหัวใจไม่ได้เลยนะคะ ไปต่อนะคะ สุ่มนะคะ หากแม้ว่าบอกคุณได้หรือว่าถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณสามดาบ เหตุการณ์ที่ผ่านมา ถ้าหากว่าเขาเคยทำให้คุณปวดใจทุกข์ใจสร้างความร้าวฉานในหัวใจหรือว่าคุณอาจจะมีคนของใจแล้วเขามาเป็นมวลมหาความแบบว่าภาระความหงุดหงิดหนหวยในชีวิตคุณเขาอยากบอกว่าเขาขอโทษนะ แต่เขาเลิกส่องไม่ได้ ถึงเธอจะมีเจ้าของแล้ว แต่เราก็ยังแอบชอบแอบรักเธออยู่ ประมาณว่าพลังงานรักสามเศร้าออกมาเขาว่ายอมเป็นคนที่สามมือที่สามแต่ว่าก็คุณน่ารักไง คุณดูดีอ่ะ คุณแบบ perfect อ่ะ เขาก็เลยตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ พลังงานรักสามเศร้ามีคนอยากบอกว่าตัดใจจากเธอไม่ได้ จะให้ทำยังไงอ่ะ ก็มันชอบไปแล้วรักไปแล้วนะคะ ชื่อ topic คือถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าหากแม้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมีจริงในภายภาคหน้าชาติหน้าขอให้เราได้คู่กันนะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ดูซิเขาอยากบอกอะไร คุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยในตอนนี้ใบต่อไปนะคะ Eight of Cups เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ปลูกต้นรักกันใหม่ได้ไหม หากแม้ว่าเธอโสดแล้ว เมื่อไหร่ที่เธอโสด โปรดหันมามองเรา ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่า ภายใต้การส่องการมอง แล้วก็การแบบว่าแอบชอบแอบซอมเบิงคุณเนี่ย เขาอยากบอกว่าเขารอคุณเสมอนะ รอวันเธอว่างจะจ้างมาเป็นแฟน รอวันเธอว่างจะจ้างไปกินข้าว เขาอยากเริ่มต้นสานสัมพันธ์ แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้คุณมากๆเลยในตอนนี้นะคะ คุณผู้ฟัง เลขหนึ่งก็ยังเป็นเดือนมกราคมนะคะ นี่คือพลังงานของเขาอยากบอกคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิถ้าบอกคุณได้ ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณผู้ฟังคะ Page of Wands เด็กถือไม้เขาอยากบอกว่าเราจะรอเธออยู่ตรงนี้ รอเธออยู่ตรงนี้นะ เราจะไม่ดื้อ เราจะไม่ล้ำเส้น เราจะไม่กวนใจเธอ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าถึงเขาจะแอบชอบแอบมองคุณ แต่เขาจะไม่กวนใจคุณ ไม่ทำให้คนของคุณรู้นะคะ พลังงานคือแบบว่ารักสามเศร้าถึงเธอจะบอกว่าไม่ใช่เราสามคน แต่เขาก็อยากอยู่ในชีวิตคุณอยากส่องคุณตลอด แล้วก็ passion ด้าน สิบแปด บวกที่ สิบแปด บวกที่มีต่อคุณนะมันเยอะมากๆเลยค่ะ หยุดคิดถึงไม่ได้เลย มิสามารถเอาคุณออกจากความทรงจำหรือความรู้สึกได้เลย รอยยิ้ม รอยอะไรต่อมีอะไรที่เคยมีกับคุณนะจำไม่ลืมนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ Three of Cups คุณคือความสุข ก็เธอเป็นความสุข ส่องเธอแล้วมัน happy มันมี มันรู้สึกว่ามันแบบว่าใจฟู คุณคือความอิ่มเอม เกษมอุรา ทำให้เขาใจฟู Three of Cups พลังงานสามถ้วยอยู่ที่ไหนใครก็ชอบคุณ เขาก็ชอบคุณ หรือใครต่อใครก็แบบว่าตกหลุมรักคุณ เขาก็เช่นกัน ตอนนี้นะคะ ความสุขอีกหนึ่งแบบที่เขามีก็คือในแต่ละวันคือได้ส่องได้ซมเบิ่งแล้วก็ได้คิดถึงคุณนะคะ จะให้ดีมากๆ ถ้าหากว่าเราได้เจอกันในชีวิตจริงได้อยู่ในชีวิตจริงของกันและกัน เขาจะแบบว่า happy มีความสุขกว่านี้นะคะ เลขสาม เลขหนึ่ง คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่ สิบสาม คุณเป็นความสุขในแต่ละวันของชีวิตเขา แล้วก็มีสามดาบออกมา เขาอยากบอกว่ารอวันเธอโสด รอวันเธอว่างจะจ้างมาเป็นแฟนนะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ Hanged Man เธอรู้ไหมเราทุกข์ตรมขมใจทุกครั้งที่เราส่องเธอเห็นเธอกับใคร เธอรู้ไหมเราเสียใจมากมายแค่ไหนในวันที่เธออยู่ข้างกายใคร เวลาเธอโพสต์อะไรลงโซเชียลมีมือใครเข้ามานั่งอยู่กับใคร เศร้าใจเสียใจ อยากบอกว่าความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นในหัวใจเนี้ย อยากบอกว่ามีแค่เธอเท่านั้นแหละที่รับรู้ รู้ไว้เลยว่าเราเสียใจมากๆที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตเธอ แต่เธออยู่ในชีวิตเรา เราคิดถึงเธอทุกวัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณมากๆในตอนนี้นะคะ ห้อยหัวแล้วก็ส่อง Devil อยากเจอ อยากพบเธอแบบตัวเป็นๆ อยากเจอไม่อยากพบทิพย์ไม่อยากเจอในฝัน แล้วก็ไม่อยากเจ็บปวดอีกแล้ว เพราะว่าหัวอกแบบเหมือนเหมือนแบบว่าอกหัก เพราะว่าเธอมีคนอื่น มีคนอื่นแล้วนะคะ ให้คุณรู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อให้คุณไม่เลือกเขา เขาก็ไม่เลิกรักคุณหรอกค่ะ นี่คือพลังงานที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ใบต่อไปค่ะ Page of Pentacles เรารอเธออยู่ตรงนั้น เราจะเก็บเงินรอ ตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้รอเพื่อแบบว่าให้มันผ่านไปในแต่ละวัน แต่ในหัวใจเขาอะก็ไม่เลิกคิดถึงคุณหรอกนะคะ เลขสอง Hanged Man ราศีกุม เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม คุณอาจจะเกิดวันที่สิบสาม วันที่สิบสอง คุณกับเขาอาจจะเกิดวันพุธ วันเสาร์ พฤหัส จันทร์ได้ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีไก่ ปีเด็กอะ ปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีงู ปีขานนะคะ แล้วก็ปีจอ ปีวอกได้นะคะ พลังงานคือถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ ยังไงก็รอค่ะ เธอบอกให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร เขาจะไม่มีใคร เขาจะรอคุณค่ะ เศร้านะ เริ่มเศร้าขออีกหนึ่งใบนะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ King of Swords ใครเข้ามาเราไม่สนใจหรอก ใครเข้ามาในชีวิตเขาตอนนี้เขาไม่สนใจ เขารอแค่คุณและที่สำคัญ เขาอยากบอกว่าไม่ต้องห่วงนะว่าแบบ เออ เขาจะหวั่นไหวปันใจไปให้ใครตอนนี้เขาตั้งกำแพงสร้างดาบให้ตัวเอง สาวๆ เอ็กเอ็ก อึมอึมสวยๆ ที่ใครบอกว่าเด็ดว่าเผ็ดว่าแซ่บอะ ยังไงก็ไม่ได้ยืนหนึ่งในหัวใจเขาเท่าคุณนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้ยังไงก็มีแค่คุณแค่คุณคนเดียวบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าที่หนึ่งยืนหนึ่งในใจเด็ดเผ็ดแซ่บแล้วก็ลึกลับแล้วก็น่ารักน่าดึงดูดก็คือคุณผู้ฟัง เอฟ ซี ของนางฟ้านะคะ ขออีกหนึ่งใบใบสุดท้ายนะคะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ดูซิเขาอยากบอกอะไรคุณผู้ฟังคะ คนคนนี้ Oh my god King of Swords แล้วก็ King of Wands ราชาไม้ ราชาดาบ เขาอยากบอกว่าพี่น่ะยึดมั่นถือมั่น เราน่ะยึดมั่นถือมั่นในความรักที่มีต่อเธอ เขาอาจจะเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาอยากบอกว่าเขารักมั่นถือมั่นต่อคุณเพียงผู้เดียว แล้วก็มิให้ใครเข้ามาแบบว่าหยามเขาได้หรอกค่ะ ไม่ต้องห่วงร่างกายของเขาหัวใจเขาจะเก็บไว้ให้คุณคนเดียวนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ แล้วก็ Hanged Man กับ Devil ทุกวันนี้ความสุขที่เขามีตอนนี้ก็คือส่องคุณนะคะ อยากให้คุณอยู่ใกล้ๆ แล้วก็อยากให้คุณอยู่ในชีวิตจริงเป็นแฟนของเขาจริงๆ เมื่อไหร่ที่คุณโสดโปรด หันไปมองเขาคนแรกเขาจะนั่งแบบว่าจุ้มปุกนั่งหล่อนั่งสวยอยู่ตรงนี้รอคุณผู้ฟังนะคะ happy happy นะคะ พลังงานวันนี้ถ้าบอกคุณได้คือรักคุณน่ะรอคุณน่ะ ห่วงตัวไว้ให้คุณน่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่ส่องคุณเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าโรคจิตไม่ได้แบบส่องแล้วแบบโอ้คิด imagine จินตนาการส่องเพราะว่าดูซิคนที่อยู่ข้างกายคุณน่ะเขาจะแบบว่านะดูแลคุณแล้วก็รักคุณหวงแหนคุณได้แบบว่าดีเท่าเขาไหมนะคะ พลังงานคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าแฟนเก่าที่ยังแอบหวงแอบห่วงคุณแล้วก็รอคุณกลับไปกลับไปอยู่ในชีวิตเขานะคะ นี่คือ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้คือพี่จะสู้แล้วก็รอหนู รอไปจนแก่ก็รอได้เพราะว่าเจ้าของหัวใจก็คือหนูนั่นเองนะคะ happy happy มีความสุขนะคะ ทานข้าวให้อร่อยนะคะ